สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับ ตัวเครื่องพิมพ์นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ DTF ดี เอฟ ที นะครับ New Gen นะครับ เอ สาม นะครับเป็น Epson L หนึ่งแปดศูนย์ห้าศูนย์ สำหรับ เอ สาม นะครับแล้วก็ แอล แปดศูนย์ห้าศูนย์ สำหรับ เอ สี่ นั่นเองนะครับ เป็น Epson รุ่นใหม่ที่มาแทนตัว Epson แอล หนึ่งพันแปดร้อย กับ Epson แอล แปดศูนย์ห้า นั่นเองนะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับเราก็จะให้ถ้าลูกค้าซื้อเครื่องเราก็จะให้พร้อมนะครับ Lib สิบเอ็ดนะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ กับตัว Maintenance Box นะครับ ก็คือรุ่นนี้เวลาหมึกซ้ำหมึกเต็มเนี่ยเขาจะตัดการทำงานนะครับ ต้องใช้ตัว Reset Chip แก้นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีให้ครบเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวกวนหมึกนะครับ เป็นลิฟที่ตรงรุ่นนะครับ ก็จะทำให้ใช้งานง่ายหน่อยนะครับ ในการปรับสีอะไรพวกนี้นะครับ นะผมกดรุ่นให้ดูตัวนี้นะครับ สามารถปรับความละเอียดได้หลากหลายนะครับ รองรับการพิมพ์แบบโล นะครับ สามารถพิมพ์ยาวๆได้นะครับ อ่านี่ผมลองปริ้นนะครับที่ความละเอียด หนึ่งพันสี่ร้อย คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะปริ้นเร็วกว่ารุ่นเดิมประมาณสัก สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ เท่าที่ลอง test นะครับ ถ้าถ้าเทียบกันตามสเปคก็ ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้ผมสั่งปริ้นไป เนี่ยอันนี้ที่ผมไปโดนฟิล์มเมื่อกี้นะครับ จะเป็นรอย รุ่นนี้ก็ยังไม่มีตัวดูดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เนี่ย ห้ามโดนนะครับ พอโดนแล้วจะขูดกับหัวนะครับ เพราะว่า ตัวถาดดูดหรือตัวกดฟิล์มเนี่ย ยังไม่มีนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเราไม่ได้โดนก็จะพิมพ์ได้นะครับ ก็คือไม่เป็นรอยแต่ถ้าเราไปโดนปุ๊บเขาจะโดนเครื่องแล้วหมึกเนี่ยพิมพ์แล้วมันยังไม่แห้งนะครับ ก็จะเป็นรอยนั่นเองนะครับ เนี่ยครับจะเห็นว่านะครับพิมพ์งานนะครับเร็วอยู่ สำหรับรุ่นเดิมเราก็ยังมีขายอยู่นะครับ ก็ ถ้าให้เลือกถึงความแตกต่างระหว่างรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเนี่ยยังไงก็ทางร้านก็ยังเชียร์รุ่นเก่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาเรียกอะไรรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็มี option ตัวเลื่อนฟิล์มอะไรพวกนี้ถาดดูดต่างๆนะครับ แล้วก็อะไรนะครับการอาการเสียต่างๆ ก็จะ รู้กันอยู่หมดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นเดิมเราก็ยังมีขายอยู่นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้เครื่องรุ่นใหม่นะครับ ก็สามารถ ใช้งานได้นะครับ รุ่นนี้ก็ ถ้าเป็นเครื่องเดิมๆเราก็จะพิมพ์บัตร พี วี ซี นะครับ กับตัว Wi-Fi นะครับเป็นต่อแบบไร้สายได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลิฟต์เนี่ยผมลองแล้วก็ ใช้แบบสายจะดีกว่านะครับ เนื่องจากการจะประมวลผลของตัว driver จะใช้การประมวลผลที่สูงกว่าการพิมพ์ปกตินั่นเองนะครับ ถ้าเราจะเอาความเสถียรก็ ใช้แบบ สาย ยู เอส บี จะดีกว่านั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวดึงนะครับ ของแท้จะเป็นตัวดึงกระดาษอยู่ตรงกลางเครื่องนะครับ แบบนี้ นะอยู่ตรงกลางเครื่องนะครับทำให้ดึงวัสดุไม่เอียงนะครับ ออปชั่นโดยรวมก็นะครับเครื่องจะมีขนาดเล็กกระทัดรัดขึ้นนะครับ ก็คือตัวแท้งจะอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วเราก็ต่อมาด้านนี้นะครับสำหรับรุ่นต่อๆไปที่จะเป็นแท้งใหญ่อะไรพวกนี้ก็ ติดตามได้ทางนะครับช่อง YouTube ของ Fix Ink นั่นเองนะครับจะอัปเกรดต่อไปนะครับ อันนี้เรามาถ่ายให้ดูเบื้องต้นกันก่อนว่านะครับ มีสินค้าใหม่นะครับ ที่เรา test มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยเห็น อันนี้ขาวผมลงแค่ เจ็ดสิบ นะครับ สีลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยผมเดี๋ยวต้องจับหน่อยอาจจะโดนอาจจะขูดอีกรอบนึงนะครับ ถ้าจับเนี่ยถ้าเราไม่โดน ถ้าเราไม่ไม่โดนมันก็จะไม่ไม่เป็นรอยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราโดนปุ๊บมันจะขยับนี่สีนะครับ สีก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ อันนี้ผมเบี้ยงมาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ใช้โปรไฟล์สี ลิปสิบเอ็ดก็มีโปรไฟล์สีหลายตัวเลยนะครับ อันนี้เป็น maintenance box ที่ผมบอกนะครับ เวลาแผ่นซับหมึกเต็มนะครับ ถ้ารุ่นเก่าก็คือใช้โปรแกรมเคลียร์นะ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ต้องใช้ ตัว Reset Chip ซึ่งเราจะมีแถมไปด้วยภายในเซตนะครับ ตัวนี้เป็นระบบหัวพิมพ์นะครับ รุ่นใหม่นะครับ ตัวตลับ damper อะไรพวกนี้ก็เป็นตัวใหม่หมดนะครับ ระบบปั๊มอะไรพวกนี้ก็พูดง่ายๆก็คือ New Gen เลยนะครับ ก็คือต่างจากรุ่นเดิมนะครับ ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบดึงกระดาษหรือ ระบบปั๊มต่างๆ ก็เป็นตัวใหม่หมดนะครับ นะเสร็จแล้วครับ อันนี้ผมตั้งไว้ให้ปริ้นแบบม้วนนะครับ เมื่อเมื่อเรา เขาเรียกอะไร พอถึงที่เราตั้งไว้เขาจะหยุดทันทีนะครับ ไม่ฟีดทิ้งนะครับ เราก็สามารถ สั่งปริ้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองสั่งปริ้นใหม่ อ่า เอาสักรูปเดียวพอจะได้ประมวลผลไวๆนะครับ นะ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ รอโปรแกรมประมวลผลนะครับ แป๊บหนึ่งก็จะสามารถ พิมพ์ อ่า มาแล้วไหมครับ เห็นไหมครับ ก็คือรุ่นนี้ตัวลิฟต์ตัวนี้จะประมวลผลไวด้วยนะครับ ตัวลิฟต์คือสิบเอ็ดนะครับ นะครับ ก็นะครับเท่าที่ test ก็นะครับใช้งานได้ดีนะครับ ส่วน option อื่นๆในตัวเสริมก็ต้องรอพัฒนานะครับ อันดับต่อไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ DTF DFT เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ ก็นะครับติดขัดด้านใดนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามปัญหานะครับ เป็น ไลน์ แอด Fix Ink นะครับ ที่เดียวจบเลยนะครับ ทุกปัญหาทุกคำถามหรือแม้แต่สั่งซื้อก็จบที่ ไลน์ แอด Fix Ink นะครับ สวัสดีครับ วิธีหาคลิปต่างๆของ Fix Ink Channel นะครับ ก็กดที่ช่อง Fix Ink นะครับ แล้วก็กดที่วิดีโอนะครับ แล้วเราก็กดสิ่งที่เราต้องการไปนะครับ เช่นทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับ เพราะว่าปัจจุบันคลิปนะครับ ในช่องจะมีเยอะมากนะครับ อาจจะหาไม่เจอนะครับ DTF อะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกแบบนี้นะครับ จะได้หาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ